อันนี้เป็นจุดชมวิว ตรงคริสตจักรนะครับ มุมมองตรงนี้ก็สวยงามมากเหมือนกัน อ๋อ ตรงนี้มีทางรถขึ้น <laughs> มีทางรถขึ้นทีแรกมองมาเห็นรถคันนี้จอดอยู่นี่เขาขึ้นทางไหน ขึ้นทางนี้ครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังจัดเก็บ เตรียมของกลับ ครับ สวย จุดนี้ก็สวยนี่ครับ มองเห็น ภาพทิศทาง ครับ อันนี้ดู หนาวเย็นอยู่ ทางนั้นมองเห็น วัดป่า Phu Tub Buek ชัดแจ้งกระจำจริง อันนี้เต็นท์เราเอามาเองเหรอครับพี่
ครับผม
แล้วที่พักนี้เราต้องจองยังไง
ผม walk in เข้ามาเลยครับ
อ๋อ ไม่ได้จอง
ไม่ได้จอง
แล้วห้องน้ำใช้
ห้องน้ำส่วนรวมครับ
อ๋อ
มีเครื่องซักมือด้วย
ก็ใช้ได้อ๋อครับ ครับ อันนี้ถามข้อมูลอยากรู้ข้อมูลเหมือนกัน แต่วิวสวยมาก ตรงนี้วิวสวยกว่าจริงทุกจุดเลย เมื่อคืนนี้ผมพักข้างล่างขึ้นแต่เช้าเลยครับ ขึ้นแต่6 โมงตี 5ท่านผาหัวสิงมาชักอยู่ <laughs> ลมแรงมาก
เอาหัวสิงไม่บอกเลยครับ
ไม่มีหรอกครับ คงจะเหมือนกันหมด แต่ว่าลมน่าจะแรงกว่าตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าจุดนี้น่าจะสวยกว่าตรงจุด
ผาหัวสิงผมว่าสวยนะถ้ามันมีหมอกอ่ะ
วัด สวยครับ
ถ้าขึ้นไป ตรงเนินอ่ะ ถ่ายลงมามันจะเป็นหัวสิงอ่ะ
ครับ
แต่ถ้ามีหมอกนะ เรามาผิดฤดูหรือเปล่า
อันนี้ถ้าวัดกันจุดหน่วยชมวิวกับจุดนี้น่าจะสวยกว่าครับ เพราะว่านี่ น่าจะสวยกว่าจุดวัด อะไร Phu Tub Buek เพราะดูอย่างเงี้ย มันกลายเป็นสวยงามไปเลยอะวิวที่รีสอร์ทสวยสวยครับ สวยจุดนี้สวย
อยู่มุมกลาง อันนี้อยู่มุมกลางเวิร์กนี่สวย
ใช่ รีสอร์ทนี้แหละเป็นวิวเป็นทิวทัศน์สวยงามไปเลย นะฮะดู วิวรอบทิศทาง เดี๋ยวผมจะให้ชม2คลิป สวยงามหลาย นะ
เต็มยัง 10 องศาเลย มองทุกด้านสวยงามครับตรงนี้เวิร์กนี้ครับ ได้นะครับมาปีนี้ ดอกที่ลาเสือโคร่งดอกใกล้จะหมดนะครับรถ เจอนี่หน่อยนะครับ
ลืม
ที่แล้วนะครับดอกพญาเสือโคร่งตรงจุด ดอกอ่อนเขาเลยครับ เดี๋ยวจะลองพาไปดูกัน ดูที่ภูทับเบิกกันต่อครับ
อันนี้ก็คือ Phu Tub Buek เนี่ย เริ่มแล้วเริ่มมีเสียงแล้ว